เคยไหมครับ วินาทีที่คุณเดินเข้าไปในห้องประชุม หรือเดินผ่านแพนทรีแล้วจู่ๆเสียงคุยจอแจเมื่อกี้ก็เงียบกริบลงทันที สายตาหลายคู่เหลือบมองมาที่คุณ แล้วก็หันไปซุบซิบกันต่อเบาๆ หรือบางทีมันอาจจะหนักกว่านั้น คือการที่คุณไปได้ยินเต็มๆสองหู ว่าคนที่คุณไว้ใจ คนที่คุณเรียกว่าเพื่อนร่วมงานกำลังเอาเรื่องส่วนตัวของคุณไปขยายความใส่สีตีไข่ จนคุณแทบจะจำไม่ได้ว่านั่นคือเรื่องของคุณเอง ความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนโดนน้ำร้อนลวกที่หน้าชาไปหมด หัวใจมันเต้นรัวด้วยความโกรธ ผสมกับความอาย และคำถามที่ดังก้องในหัวว่าทำไม ทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเรา ความเจ็บปวดจากการถูกนินทา มันไม่ได้ทำร้ายร่างกายเราหรอกครับ แต่มันกัดกินจิตวิญญาณ มันทำให้เราไม่อยากตื่นไปทำงาน มันทำให้เราหวาดระแวง และที่แย่ที่สุดคือ มันทำให้เราตัวเล็กลง จนเราต้องพยายามทำตัวลีบๆ เพื่อไม่ให้ใครพูดถึงเราอีก แต่เชื่อผมเถอะครับว่า การหนีไม่ใช่ทางออก และการโต้ตอบด้วยอารมณ์ ก็รังแต่จะทำให้ไฟนั้นลามทุ่ง วันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนให้คุณทน หรือสอนให้คุณทำเป็นหูทวนลมแบบขอไปที แต่ผมจะพาคุณย้อนเวลากลับไปหาภูมิปัญญาเมื่อ สองพัน ปีก่อน ศาสตร์แห่งการวางใจให้หนักแน่นดังขุนเขา ที่จะเปลี่ยนเสียงนินทาให้เป็นเพียงสายลมที่พัดผ่านผิวหนัง แต่ไม่อาจสั่นคลอนจิตใจคุณได้ นี่คือวิชาปรัชญาสโตอิกสำหรับคนที่ต้องเผชิญหน้ากับคำคน ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าโลกทั้งใบกำลังรุมนินทาคุณ หรือกำลังเจ็บปวดจากคำพูดใครบางคน ขอให้ฟังคลิปนี้ให้จบ เพราะหลังจากนาทีนี้ไป วิธีที่คุณมองคนพวกนั้นจะเปลี่ยนไปตลอดกาล ก่อนที่เราจะไปสู่วิธีการรับมือ เราต้องเข้าใจธรรมชาติมนุษย์ และจิตวิทยาเบื้องหลังการนินทาก่อนครับ ในทางวิวัฒนาการ มนุษย์เราถูกออกแบบมาอยู่รวมกันเป็นฝูง การนินทาในอดีตเคยเป็นเครื่องมือในการตรวจสอบว่าใครไว้ใจได้ ใครไว้ใจไม่ได้ เพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์ แต่ในโลกยุคปัจจุบันที่ออฟฟิศกลายเป็นป่าคอนกรีต การนินทากลายพันธุ์เป็นอาวุธทางสังคม เป็นยาพิษที่เคลือบน้ำตาล ที่คนใช้เพื่อสร้างพันธมิตรชั่วคราว ด้วยการเกลียดคนคนเดียวกัน ลองจินตนาการถึงภูเขาลูกใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางพายุ ไม่ว่าลมจะพัดแรงแค่ไหน ไม่ว่าฝนจะตกหนักแค่ไหน หรือจะมีใครเอาก้อนหินปาใส่ภูเขาลูกนั้น ภูเขาก็ยังคงเป็นภูเขา มันไม่สะเทือน มันไม่ร้องไห้ และมันไม่โกรธตอบ นี่คือสภาวะจิตใจที่เราเรียกว่าสโตอิกหรือสโตเอนครับ แต่ในชีวิตจริงเราไม่ใช่หินผา เรามีเลือดเนื้อ เรามีน้ำตา พอโดนเข้าจริงๆ มันยากมากที่จะไม่รู้สึกอะไร มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่ผมชอบมาก และมันสะท้อนเรื่องนี้ได้ดีที่สุด เรื่องราวของชายที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกยุคนั้น จักรพรรดิ Marcus Aurelius ชายผู้เป็นทั้งนักปกครองและนักปรัชญา คุณลองนึกภาพตามนะครับ Marcus Aurelius คือจักรพรรดิโรมันที่ยิ่งใหญ่ เขาควรจะมีแต่คนเทิดทูนบูชา แต่ความจริงแล้วเขาถูกรายล้อมด้วยศัตรู ทั้งศัตรูที่ถือดาบ และศัตรูที่ซ่อนมีดไว้ในคำพูด
ครั้งหนึ่ง Marcus Aurelius ต้องเผชิญกับการทรยศที่เจ็บปวดที่สุด ไม่ใช่จากคนไกลนะครับ แต่จากนายพลที่เขาไว้ใจที่สุด ชื่อว่าอาวิดิอุส คาซิอุส นายพลคนนี้ไม่เพียงแค่ก่อกบฏ แต่เขายังปล่อยข่าวลือ ใส่ร้ายป้ายสีไปทั่วอาณาจักรว่ามาคัสป่วยหนักใกล้ตาย หรือบ้างก็ว่ามาคัสเป็นผู้นำที่อ่อนแอไม่มีความสามารถ ลองคิดดูสิครับ ขนาดคนระดับจักรพรรดิยังหนีไม่พ้นปากคน ยังหนีไม่พ้นการถูกนินทาว่าร้าย แล้วนับประสาอะไรกับคนธรรมดาอย่างเรา ตอนนั้นทุกคนรอบตัวมาคัสโกรธแค้นแทนเขามาก ทหารคนสนิทบอกว่าต้องจับพวกมันมาลงโทษ ต้องเอาให้สาสม ให้พวกที่นินทาว่าร้ายรู้สำนึก แต่ปฏิกิริยาของมาคัสกลับทำให้ทุกคนประหลาดใจ เขาไม่ได้เกรี้ยวกราด เขาไม่ได้ตะโกนด่าทอ หรือแก้ตัวพัลวัน แต่เขากลับนิ่งสงบ และพูดประโยคหนึ่งที่เป็นแก่นของปรัชญา Stoic มาจนถึงทุกวันนี้ เขาบอกว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการไม่ทำตัวเหมือนศัตรู ประโยคนี้ลึกซึ้งมากนะครับ Marcus Aurelius เลือกที่จะไม่ลดตัวลงไปเกลือกกลั้วกับโคลนตมที่คนอื่นสาดมา เขาเลือกที่จะให้อภัยและมองคนพวกนั้นด้วยความเข้าใจมากกว่าความโกรธแค้น เขาบอกตัวเองเสมอว่า คนที่นินทาว่าร้าย คนที่หยาบคาย คนที่อิจฉาริษยา พวกเขาทำไปเพราะความไม่รู้ พวกเขาทำไปเพราะจิตวิญญาณของเขาป่วยไข้ การที่ใครสักคนจะพ่นคำพูดแย่ๆออกมาได้ ข้างในใจเขาต้องร้อนรุ่มขนาดไหน เขาต้องไม่มีความสุขขนาดไหน ถึงต้องพยายามดึงคนอื่นให้ต่ำลงไปอยู่ระดับเดียวกับเขา เมื่อเราฟังเรื่องนี้แล้วลองดึงกลับมาที่ออฟฟิศของเรา ที่โต๊ะทำงานของเราดูบ้างครับ เวลาที่คุณได้ยินคนนินทาคุณ ปฏิกิริยาแรกของคุณคืออะไร ส่วนใหญ่เรามักจะอยากอธิบาย เราอยากเดินเข้าไปถามว่าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไง หรือบางทีเราก็เอาเรื่องนี้กลับไปคิดวนเวียนจนนอนไม่หลับ แต่ปรัชญา Stoic สอนให้เราใช้เครื่องมือทางคิดที่เรียกว่า Dichotomy of Control หรือการแยกแยะสิ่งที่ควบคุมได้และควบคุมไม่ได้ คุณต้องยอมรับความจริงข้อหนึ่งที่โหดร้าย แต่จริงที่สุดคือ คุณไม่สามารถควบคุมความคิดหรือคำพูดของคนอื่นได้เลย คุณห้ามปากใครไม่ได้ คุณห้ามความคิดใครไม่ได้ แม้ว่าคุณจะเป็นคนดีแค่ไหน ทำงานเก่งแค่ไหน หรือพยายามทำตัวน่ารักแค่ไหน ก็จะมีคนหาเรื่องนินทาคุณได้อยู่ดี เหมือนที่ Marcus Aurelius เป็นถึงจักรพรรดิที่แสนดี ก็ยังโดนด่าว่าร้าย ดังนั้นถ้าคุณเอาความสุขของตัวเองไปผูกไว้กับปากของคนอื่น หรือความคิดเห็นของคนอื่น คุณกำลังมอบกุญแจความสุขของคุณให้กับคนที่อาจจะเกลียดคุณด้วยซ้ำ คุณกำลังอนุญาตให้คำพูดไร้สาระของใครบางคน มีอำนาจเหนือจิตใจคุณ แล้วเราจะวางใจให้หนักแน่นดังขุนเมาได้ยังไงในทางปฏิบัติ ผมอยากให้แนะนำกับนักปราชญ์สโตอิกอีกท่านหนึ่ง ชื่อว่า Epictetus เขาเคยเป็นทาสมาก่อน ดังนั้นเขาเข้าใจเรื่องการถูกกดขี่และการถูกดูถูกดีกว่าใคร Epictetus มีวิธีรับมือกับคำนินทาที่แสบสันและชาญฉลาดมาก เขาบอกว่า ถ้ามีใครมาบอกคุณว่า เฮ้ย มีคนนินทาแกว่ะ เขาว่าแกแย่แบบนั้นแบบนี้ แทนที่คุณจะโกรธหรือพยายามแก้ตัว Epictetus แนะนำให้ตอบกลับไปเรียบๆว่า เหรอ เขาพูดแค่นั้นเหรอ สงสัยเขายังไม่รู้ข้อเสียอื่นๆของฉัน ถ้าเขารู้จักฉันดีกว่านี้ เขาคงมีเรื่องให้ด่าเยอะกว่านี้อีก
คุณเห็นความเหนือชั้นไหมครับ นี่คือการใช้อารมณ์ขันและความถ่อมตนเป็นเกราะป้องกัน การตอบแบบนี้มันปลดอาวุธคนนินทาทันที มันแสดงให้เห็นว่าคุณไม่ได้ยึดติดกับภาพลักษณ์จอมปลอม คุณยอมรับความเป็นมนุษย์ของตัวเอง และที่สำคัญคำพูดของเขาทำอะไรคุณไม่ได้เลย เหมือนคุณกำลังบอกว่า เชิญด่าตามสบาย ฉันรู้จักตัวฉันดีกว่าแกเยอะ ขั้นต่อมาคือการสร้างป้อมปราการภายใน หรือ The Inner Citadel นี่เป็นแนวคิดสำคัญมากครับ เราต้องสร้างพื้นที่ในใจที่ใครก็บุกรุกเข้ามาไม่ได้ พื้นที่นี้คือที่อยู่ของสติและปัญญาของเรา ลองเปรียบเทียบตัวคุณเป็นทองคำแท่งครับ ถ้ามีคนเอาโคลนมาปาใส่ทองคำ ทองคำนั้นสกปรกไหม ใช่ครับ มันเปื้อน แต่ถามว่ามูลค่าของทองคำลดลงไหม ไม่เลยครับ ทองคำก็ยังเป็นทองคำ โคลนตมไม่อาจเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลของทองคำได้ เช่นเดียวกัน คำนินทาเป็นแค่โคลนภายนอก มันอาจจะทำให้ชื่อเสียงเรามัวหมองไปบ้างในสายตาคนอื่น แต่มันไม่สามารถลดทอนคุณค่าความเป็นมนุษย์ ความเก่ง หรือความดีในตัวคุณได้ เว้นแต่ว่าคุณจะเชื่อคำพูดเหล่านั้น แล้วยอมกลายเป็นโคลนซะเอง ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนสงสัย แล้วเราต้องนิ่งเฉยตลอดไปเลยเหรอ เราต้องยอมเป็นพรมเช็ดเท้าให้เขาเหยียบย่ำเหรอ คำตอบคือไม่ครับ สโตอิกไม่ได้สอนให้ยอมจำนน แต่สอนให้ตอบสนองด้วยปัญญา ไม่ใช่ตอบโต้ด้วยอารมณ์
ในทางจิตวิทยาเรามีเทคนิคที่เรียกว่า The Grey Rock Method หรือทฤษฎีก้อนหินสีเทา ซึ่งสอดคล้องกับสโตอิกมากครับ วิธีการคือเมื่อต้องเผชิญหน้ากับคนที่ชอบดราม่าหรือชอบนินทา ให้เราทำตัวให้น่าเบื่อที่สุดเหมือนก้อนหินริมทาง ถามคำตอบคำ ไม่แสดงอารมณ์ ไม่ตื่นเต้นกับข่าวลือ และไม่เล่าเรื่องส่วนตัวเพิ่ม เมื่อเขาโยนเชื้อไฟมา แล้วเราไม่เป็นฟืนให้ ไฟมันก็มอดไปเอง คนพวกนี้เสพติดปฏิกิริยาครับ ถ้านินทาแล้วคุณโกรธ เขาจะสนุก แต่ถ้านินทาแล้วคุณยิ้มรับแล้วเดินไปทำงานต่อ เขาก็จะไปหาเหยื่อใหม่ที่สนุกกว่าแทน อีกมุมมองหนึ่งที่ผมอยากชวนคิดคือเรื่องของการฉายภาพหรือ projection ในทางจิตวิทยา คนที่นินทาคนอื่น มักจะนินทาในสิ่งที่ตัวเองขาด หรือสิ่งที่ตัวเองเกลียดในตัวเอง คนที่นินทาว่าคนอื่นขี้เกียจ ลึกๆแล้วเขาอาจจะรู้สึกว่าตัวเองไม่ขยันพอ หรืออิจฉาคนที่ดูสบายกว่า คนที่นินทาว่าคนอื่นประจบสอพลอ อาจจะเป็นเพราะเขารู้สึกไร้ตัวตน และเรียกร้องความสนใจไม่สำเร็จ เมื่อคุณมองเห็นความจริงข้อนี้ เสียงนินทาที่เคยฟังดูน่ากลัว จะกลายเป็นเสียงร้องไห้ของเด็กเอาแต่ใจทันที คุณจะเลิกโกรธ และเริ่มเวทนาพวกเขาแทน ลองถอยออกมามองภาพกว้างแบบมุมมองของนก หรือซูมเอาท์ดูบ้างครับ ลองดูช่วงเวลาที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ มันสั้นนิดเดียวเองครับ เรามีเวลาจำกัดมาก อีกไม่กี่สิบปี ทั้งตัวเราและคนที่นินทาเราก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านกันหมด จะไม่มีใครจำได้ด้วยซ้ำว่าใครพูดอะไรไว้ในห้องประชุมวันนั้น พอเรามองเห็นความตายและความไม่จีรังของชีวิต เรื่องดราม่าในออฟฟิศวันนี้มันจะกลายเป็นเรื่องขี้ปะติ๋วทันที เซเนกา ปราชญ์สโตอิกอีกท่านหนึ่ง เคยเตือนสติไว้ว่า เรามักเจ็บปวดในจินตนาการมากกว่าในความเป็นจริง ความกลัวว่าคนอื่นจะมองเรายังไง ความกังวลว่าข่าวลือจะไปไกลแค่ไหน ส่วนใหญ่มันคือบทหนังที่เราเขียนเองในหัว แล้วเราก็เล่นเอง เจ็บเอง ดังนั้นหน้าที่ของคุณไม่ใช่การไปไล่ปิดปากคนทั้งโลก แต่คือการรักษาใจตัวเองให้สะอาด สว่าง สงบ อย่าให้ความขุ่นมัวจากปากคนอื่น มาเปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย อย่าให้เขามีอำนาจเปลี่ยนนิสัยน่ารักๆของคุณไป ถ้าคุณเคยเป็นคนร่าเริง แล้วกลายเป็นคนเงียบขรึม เพียงเพราะคำนินทา นั่นเท่ากับว่าคุณยอมให้เขาชนะ คุณยอมให้เขากำหนดบุคลิกภาพของคุณ วิธีปฐมพยาบาลใจในวันที่โดนหนักๆ คือการกลับมาอยู่กับลมหายใจ กลับมาอยู่กับงานตรงหน้าครับ สโตอิกให้ความสำคัญกับหน้าที่มากๆ ไม่ว่าใครจะพูดยังไง หน้าที่ของคุณคือทำงานของคุณให้ดีที่สุด ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ เสียงนกเสียงกาเดี๋ยวมันก็เงียบ แต่ผลงานที่ยอดเยี่ยมมันจะดังกังวาน
และจำไว้เสมอนะครับ ไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้ว การที่คุณถูกนินทา ถูกวิจารณ์ นั่นแปลว่าคุณยังมีตัวตน คุณกำลังทำอะไรบางอย่างที่สำคัญ หรือคุณมีดีอะไรบางอย่างที่ไปสะกิดใจพวกเขา จงภูมิใจเถอะครับ ที่คุณเป็นตัวละครหลักในบทสนทนาของพวกเขา แต่พวกเขาเป็นเพียงตัวประกอบในชีวิตคุณ ให้คิดซะว่าคำนินทาคือภาษีสังคมที่คนเก่งและคนสำเร็จต้องจ่าย เป็นราคาค่างวดของการเป็นคนที่มีตัวตน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากข้อคิดที่เป็นเหมือนคาถาป้องกันตัว เวลาที่คุณรู้สึกว่าใจกำลังจะพังเพราะคำคน ให้บอกตัวเองว่า นี่ไม่ใช่เรื่องของฉัน นี่คือเรื่องของเขา สิ่งที่เขาพูดสะท้อนตัวตนของเขา ไม่ใช่ตัวตนของฉัน ใจฉันเป็นดั่งขุนเขาที่รู้ตื่น รู้เบิกบานและตั้งมั่น ลมปากไม่อาจพัดพาขุนเขาไปได้ฉันใด คำนินทาก็ไม่อาจทำลายคุณค่าในตัวฉันได้ฉันนั้น ชีวิตการทำงานมันยาวนานครับ เพื่อนร่วมงานผ่านมาแล้วก็ผ่านไป แต่จิตใจที่เข้มแข็งและสงบสุข คือทรัพย์สินที่จะอยู่กับคุณตลอดไป อย่าให้ใครมาขโมยความสุขของคุณด้วยคำพูดเพียงไม่กี่คำ จงใช้ชีวิตให้มีความสุข จนคนขี้อิจฉาต้องอกแตกตายด้วยความสงบของคุณ นั่นคือการแก้แค้นที่งดงามที่สุด ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมเชื่อว่าคุณมีศักยภาพที่จะก้าวข้ามดราม่าพวกนี้ได้แน่นอน ลองนำวิธีคิดแบบสโตอิกไปปรับใช้ดูนะครับ เริ่มจากพรุ่งนี้เลย เดินเข้าที่ทำงานด้วยใจที่เบาสบาย สร้าง Inner Citadel ของคุณให้แข็งแกร่ง และมองทุกเสียงนินทาเป็นเพียงเสียงประกอบฉากที่ทำให้บทบาทของคุณโดดเด่นขึ้นเท่านั้น ถ้าคุณรู้สึกว่าใจเริ่มเบาลง หรือได้มุมมองใหม่ๆ ในการรับมือกับคน ผมอยากชวนให้คุณกดติดตามช่องนี้ไว้ เราจะมาช่วยกันรักษาใจ สร้างภูมิคุ้มกันทางอารมณ์ และเติบโตเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นไปด้วยกันในทุกๆวัน ขอบคุณที่อนุญาตให้เสียงของผมได้เป็นเพื่อนในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ